โดยเฉพาะจังหวัดยะลาเนี่ยนะครับทำให้บางพื้นที่นั้นไก่ตายยกฟาร์มเลยฮะหกร้อยกว่าตัวเลย วันนี้เลยนะครับหลังจากฝนตกหนักและตกสะสมในหลายพื้นที่ของจังหวัดยะลานะฮะต่อเนื่องกันมาประมาณสักสองวันแล้วนะฮะหลายพื้นที่เนี่ยน้ำป่าหลากเข้าท่วมเลยบ้านเรือนราษฎรก็ได้รับความเสียหายหลายสิบหลังคาเรือนโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลลำพยาอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลานะครับน้ำป่าเข้าท่วมทั้งหมู่สองหมู่สี่หมู่หกหมู่เจ็ดบ้านเรือนก็ได้รับความเสียหายตั้งแต่หนึ่งทุ่มเมื่อคืนนี้ยาวมาจนถึงตอนเช้านะฮะทีมกู้ภัยลำพยาได้เดินทางเข้าสำรวจพื้นที่ให้การช่วยเหลือย้ายทั้งสิ่งของทั้งเด็กคนแก่คนชราในบ้านไปยังที่ปลอดภัย
ค่ะ
ขณะที่หมู่หกมีน้ำป่าเข้าท่วมฟาร์มเลี้ยงไก่ของนายณรงค์จินดายนซึ่งมีไก่ในฟาร์มกว่าหกร้อยตัวครับถูกน้ำท่วมตายทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
กองพะเนินเลย นอกจากนี้ในพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลายังมีน้ำเอ่อล้นริมตลิ่งแม่น้ำสายบุรี เป็นมวลน้ำที่ไหลมาจากอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสและมีปริมาณน้ำฝนตกสะสมมาหลายวันเช่นกันครับ
ค่ะ
อำเภอทานโตอำเภอบันนังสตาอำเภอกรงปินังอำเภอยะหาอำเภอในจังหวัดยะลาทั้งหลายเนี่ยนะได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกต่อเนื่องเช่นเดียวกันน้ำในคลองบางแห่งมีมวลน้ำป่าปริมาณมากลงมาจากเทือกเขาและลงสู่แม่น้ำปัตตานีที่ไหลผ่านอำเภอบันนังสตาอำเภอกรงปินังอำเภอเมืองยะลาทำให้พื้นที่ลุ่มน้ำริมตลิ่งได้รับผลกระทบจากน้ำที่ล้นเข้าท่วมพื้นที่ครับ
อืมสงสารไก่จังเลยอ่ะ มันอยู่ในฟาร์มเนาะ
นะฮะ กับ
โอ้หนีไม่ได้
ภัยพิบัติเลยครับ
หกร้อย ตัวคุณผู้ชม ส่วนที่สง